สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้เนยมีเมนูมานำเสนอจ้าเป็นเมนูกินคือเก่าจ้านี่ สายเดี่ยวจ้ามื้อนี้เลย เนยซื้อผัดกะเพรามาจ้ากับข้าวเจ้ามา เนยก็สิมาแกะกินนำกันเลยจ้าบัดทีนี้แม่บ่สำบายคือเก่าจ้ากินผู้เดียว บางเนยก็ให้กินปิ้งปลาดุกไปก่อนล่ะจ้าอ้ายปิ้งปลาดุกไว้ เพิ่นก็นอนต่อของเพิ่นเลยจ้านี่สงสัยมันหนาวอากาศมันหนาวช่วงนี้ อืมเทข้าวเลยจ้าบัดทีนี้เรา แตงเนยซื้อมาเองจ้านี่บักแตงเรา อุ้ย ผู้ดีจ้ากินข้าวเที่ยงข้าวบ่ายนำกันจ้านี่หลังบ้านเรามื้อนี้รถเสียงดังจ้ารถหลายรถแก่อ้อย อืม เนยใส่ก่อนเลย ผัดกะเพราน้าเพิ่มจ้าเนยไปสั่งมา มีปลาหมึกพร้อมเด้อจ้านี่ กินผู้เดียวล่ะจ้าช่วงนี้แม่มันยังเป็น ยังบ่เซาจ้ายังเจ็บเอ็นเจ็บหยังเพิ่นอยู่เพิ่นว่า ผัดไว้คือเก่าจ้าแกงเรา มื้อนี้ก็แซ่บแซ่บคือกันล่ะจ้า บ่ได้เฮ็ดจ้าช่วงนี้เน้นกินเอา ปึ๊บมื้อนี้แม่เพิ่นก็นอนอยู่หลังในบ้านเลยจ้ามื้อนี้ เนยได้มาถ่ายหลังบ้านผู้เดียว มันหนาวเนาะจ้าเพิ่นเลยนอนหลังในเรือนเลย หนาวแรงว่าซั้นห่มผ้าห่มอย่างเดียวพู้นน่ะ นะ พู้นน่ะ โชว์เลยจ้านี่ แตงเนยซื้อมาฝานเองจ้า งามงามเป็นตากินเนาะจ้าเนาะ มานะชิมมันก่อนน่ะ แซ่บบ่น้อจ้าบ่ได้กินโดนละ อืม แซ่บพอดีจ้านี่ เผ็ดเผ็ดจักหน่อยเนยมักพอดี อืม มีปลาหมึกพร้อม อยู่หลังบ้านมันเงียบสงบดีจังเลยว่ะ อืม ปลาหมึกก็มีจ้ะชิ้นใหญ่ใหญ่เลย อืม แซ่บจ้านี่ อืม แซ่บหรือว่าหิวข้าวก็บ่รู้จ้า ได้กินเข้าไปในนี่โอ้ติดใจ แซ่บอยู่เผ็ดเผ็ดนัวนัวจ้านี่ อืม หมึกแตงแช่เย็นจ้ะกรอบกรอบ จบคลิปนี้แม่ก็สิได้ไปตำกินอยู่จ้าหมักแตงเราตำสู่อีแม่กินอยู่ อีแม่ก็เจ็บแรงจ้าลุกบ่ได้เลย ลุกได้ทีละคราวจ้าบ่เข้าห้องน้ำแหน่ แต่พยุงเอาจ้าก็เลยได้กินผู้เดียวก็สิหลายมื้ออยู่ดอกจ้ากินผู้เดียว อืม คันมื้อใดน้องฟางยังบ่กินก็กินพร้อมกันจ้าก็สิมีตัวเพิ่มมานำน้องฟางจ้ากินนำกันกับน้องฟาง เพราะเพิ่นกินไปก่อนล่ะ เนยไปซื้อกลับมามันนอนแล้วจ้าแม่ว่า ไปกินปลาดุก อืม ลมแรงขนาดจ้ามื้อนี้เบิ่งแหน่ <laughs> อืม อันนี้ว่าจะเห็นบรรยากาศป่ามันหลังบ้านว่าจ้ะ แดด แดดไหมส่องเต็มหนึ่ง <laughs> เห็นบ่เนาะ ลมแรงดีจ้ะนี่ ว่ามันเบิดช่วงหนาวแล้วยังลมอยู่ ทั้งลมทั้งหนาวอยู่ อืม แดดออกแต่ว่าหนาวจ้ะนี่ บ้านน้องเนย อืม ตอนแรกเนยว่าเนยสิไปซื้อก๋วยเตี๋ยวว่าซั้นจ้า มานั่งกินคิดไปคิดมา ย้านบ่อิ่มจ้า ก็เลยกินเป็น ทั้งหิวข้าวจ้า ย้านบ่อิ่มข้าวนำก็เลยกินเป็นผัดกะเพราแทนจ้า น้องเนยไปซื้อมา อืม ผัดกะเพราน้าเพิ่มจ้ะนี่ นี่น้องเนยก็สั่งตักใส่ถุงมาเลยจ้ะนี่ กับข้าวเจ้าสิบบาทได้บักหลายหนึ่ง อืม พู้นน่ะ ยังเหลืออยู่ขนาดไม่กินหลายหลาย ครับ ทั้งอิ่มทั้งอยู่ท้องจ้ะนี่สิเบิดละคราวเดียว อืม ปลาหมึกคำใหญ่ๆเน้นๆนี่จ้ะบัดนี้ อื้อหือ ไม่เป็นไรเพิ่มอ่ะจ้ะบัดที่นี่ อืม เพิ่มจักหน่อยก่อนจ้า ย้านบ่ฮอดสิบนาทีจ้ะนี่ กินต่อเลยเราต่อเนื่อง ทั้งหิวข้าวแรงคักจ้ะมื้อนี้ เพิ่มอีหลีจ้ะนี่ อืม ผัดไว้คือเก่าล่ะจ้า อืม มา เพิ่มกันจักหน่อยจ้ะบัดนี้ กินโชว์ ข้าวเที่ยงเราล่ะจ้ะมื้อนี้ อืม แซ่บ อืม ที่จริงเมนูมันก็มีหลายเด้อจ้ะนี่ เนยเห็นมีผักผัดพร้อมจ้าผักผัก ก็เป็น อาจสิผัดปลาดุกจ้าแกงผักแกงปลาดุกเนาะ เนยคิดอยากจ้าว่ากินผัดกะเพราดีกว่าเนยว่ามันจั่งสิ แซ่บแซ่บทั้งคิดอยากผัดกะเพราแนวอื่นก็เป็นตาแซ่บหลายเมนูอยู่จ้า อืม บ่แน่จ้ามื้อนี้สิได้เปลี่ยนเมนูมากินจั่งซี้ล่ะจ้ามื้ออื่น อืม อืม ปลาหมึกชิ้นใหญ่ๆจ้ะนี่ ใส่ข้าวคำใหญ่ๆเรา อืม อิ่มเรียบร้อยจ้ะเบิดเลย จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สมควรแล้วจ้า มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันแล้วจ้า คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย